สวัสดีครับพี่น้องพวกบช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ เก็บของเร็วนะพี่น้องเนาะบ่ได้ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง นี่มื้อเช้าโดนแล้วพี่น้องมามื้อนี้สิ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศเมื่อคืนนี้อัญญะครับคน เรียบร้อยแล้ว บ่ได้เจอเต้าแฝดตั้งแต่กรุงเทพพี่น้อง ลงมาอีสาน สองสามงานแหละยังบ่ทันได้เจอแฝด นี่ครับมาแล้ว
จะลอย
สวัสดีครับแบมครับ สวัสดีครับบอม เฮาบ่พอกันนั่นบ่ได้คุยกันตั้งแต่มื้อ
2 เดือน
2 เดือนที่แล้วเนาะ พี่น้อง ยังคือเก่าครับยังงามคือเก่าอยู่หน้าสดๆแต่นี่ครับ โอ้ย
ป้าดตายังเป็นเกล็ด
โอ้งามไรงามตั้งแต่แม่สุดตัวนี่ ลูก
ตายังเป็นเกล็ดมันอยู่ลูกเลย
แม่งามสุด
นี่ไงใต้ตายังเป็นสีเงินเต็มอยู่
สวยงามบ่
<laughs> เป็นไหนเมื่อคืนนี่นะ
งามอยู่ค่ะพุ่งขึ้นน่ะ
เมื่อคืนนี่หนาวบ่มีหนาวบ่
พอดี
มีพอดีบ่แม่
อากาศดีมากเลยอากาศพอดีพอดี
นี่ครับ
เสียอย่างเดียวเน็ตบ่มีคืนเลย
โอ้ยอย่าเว้าเถอะเว้าเรื่องนี้มาแล้วเมื่อยใจ
อัพโหลดได้คลิปเบิ่งบ่ทัน
แม่อย่าว่าแต่อัปโหลดคลิปของหนูฟังเพลงก็สะดุด
เจ็บตาก่อน
เบิ่งแอปวิวด้วยค่ะ
ได้นี่แหละพูดอะไรยังไงนี่แหละใส่ไม่รู้ข้อ
ดีอยู่เด้ทุกคนมาได้อยู่ห้อง
ไม่รู้ข้ออะไรอยู่
มันทุกคนหนูแฮงคักแฮง
แม่นบ่ ใส่สารกีบ่
มื้อนี้เขาเล่นอยู่ไสมื้อนี้
4G พุ่นน่ะ
ใส่สาร
ไม่เล่น
บุรีรัมย์ค่ะ
ถ้าข้อหลายๆนี่ใส่มันใส่
แล้ว วันที่ 29ในใกล้บ้านบ่
อยู่ไส
เขาว่าฟังต้องขามเลยสะพานไปจักหน่อย3 โล 2-3 โลนี่อำเภอเมียง
บ้านหยังก่อนนะ
ที่เก่าอยู่ที่
บ้านหยังเกาะ
เราพักกิน
ขี่รถผ่านมีแต่ไปสาวหน่อยบุ้มบั่มบุ้มบั่มเลยว่ะ
แล้วที่เจ็ด
มื้อหนึงอยู่บ้าน
นี่ครับพี่น้อง
โอ้กาวกาว
การเหลืองมื้อหนึงอยู่บ้านใดนี่ล่ะ
แมนแมนแมน
บ้านกุดกุดย่าง
อันย่าง
บ่มีดอก
กุดย่างนี่แหละ
<laughs> เอออย่างสักอย่างนี่เนาะย่างสักอย่างนี่แหละ
ย่างกุดนี่แหละ
บ้านกุดย่างเขาเขียนในเขาพิมพ์ในหัน
เพราะว่าเพิ่น
เอาอันนี้คืออย่างนี้
ว่าบ้านกุดย่างแต่ว่ามันเป็นบ้านย่างกุด
เออ
ครีมค่ะ
ลองพื้น
บ้านการเหลืองก็อยู่ใกล้ๆ
เที่ยง
ครีมกันอย่าง
เฮาเล่นมื้อนี้
ลดความสวย
ครีมซื่อๆแม่นค่ะ
ปาดงามโพดจนได้ใส่ครีมลดความสวยพี่น้อง
จริงแล้วมันเป็นบ้านยางกุดเป็นนี่เขาเขียนลงมันเป็นบ้านกุดย่าง
บอกสูตรนะ ยังไงจักบาทนะ
69 บาท
แม่ครับน้องบอมคนเส้นนี่ครับ69 บาทไม่ต้องแพงเลือดหรู
นี่ค่ะ
นี่ครับพี่น้องเนาะ
กับอันนี้ แป้งฝุ่น
<laughs> ทำเนี่ย
ครีมอย่างคือครีมขมิ้นให้ลูก
เท่านี้
แม่นเนาะ
ครีมหยังหนูก็บ่รู้ค่ะมันเป็นครีมไข่มุก
เออ
ปาดไข่มุก ไข่มุกทะเลอันดามันนู่น นี่ครับพี่น้องซ้ำนี่แล้วก็แป้งฝุ่นจบ
ครีมหัวล้าน
เขาต้องระวัง
บอกแบบรุ่นใหม่แม่แล้วบ่จักดอกถ้าว่าพวกซิ่งซิ่งพวกบองเตพวกหยังนี่
แม่บ่แม่นครีมหน้าขาว
อืม
กวนอิม
เออกวนอิมนี่แม่พี่มันสิฮู้เด้บอมว่าพวกกวนอิมบองเตสปริงซ่องไปซั่นเนอะ
สปริงซ่อง
จักเบิร์ด ผ่านมาหมด
พวกสบู่ไลบอยไป
ไรบงไรบอย
ใช่ละตารางงาน
นึกหน่อยเขาฮู้จักอยู่ว่าคุมื้อนี่
บอก
ฮู้จักอยู่ว่าสบู่ไลบอย
ใช้ บ่รู้จักค่ะ
อีวันนี้
มองมองเสื้อมากะแลง
ปวนแล้ว
เอาคิวงานหนูอยู่ไส เอาไปเอาไป
นี่ครับก็ยังคือเก่าพี่น้องสวัสดีครับเปียกยังรอคือเก่าอยู่ครับได้แม่ดีไหม ย่อมดีย่อมใจ
หน้าสด
หวายนั่นแหละหวายไม่ค่อยเลยนะ
ได้แม่
ความมันก็ได้แม่ค่ะ
ฟังแต่ว่าได้แม่ ฟังแต่ว่าได้แม่
เดือนธันวาละตัวนี้
ต้องทำใจต้องเข้าใจคำนี้
อืม
แม่อยากกินน้ำเด็กแม่ไปซื้อน้ำมันถึงจะปราบน้ำแม่นมีสุอย่างแต่เนี่ยมึงจริงๆอยู่น่ะ
เอาแล้วขายน้ำหมดแล้วนะ
ก๋วยเตี๋ยวบ่
อืม โอ้ถ้าครีมนี่แหละก็ปั๊บกับทาแป้งซะนี่จบ
แม่น
รีบมงรีบมันล่ะไม่ได้ทา
นี่เด้ลิปมันได้ล่ะ
อืม โอ้น้ำหอมมันธรรมดาใส่น้ำมีน้ำหอมนั่นตัวเนี่ยดูหน่อยพี่น้องครับเปิดกระเป๋าของน้องบอมครับ1 วัน
หืม
มันต้องมีสายสโมทอกห่าง มันต้องมีสายสโมทอกห่างน้ำหนะวะ
บ่มีใส่ได้อยู่
ใส่ให้เบิ่งนะขออนุญาตเด้อ ครับ ซ้ำนี่บ่
แม่นค่ะ 100 กิโล ตันครึ่งกระเป๋าใบนั้น
มึง
ขยะครึ่งตัน
โอ้ เต็มกระเป๋านี่
บ่กระเป๋าฉันบ่มีขยะ
ขยะอยู่เครื่องนึงบุหรี่อีกแล้ว
บ่คือกระเป๋าเธอมีแต่ขยะ
ป้าใส่ยี่ห้อเซ็กซี่เลยตัวเนี้ย เซ็กซี่มี body ผมเด้ยผมพี่น้องน้ำหอมก็เซ็กซี่
ใส่ยี่ห้อเดียวนี่ล่ะเพราะว่ายี่ห้ออื่นเหม็นขิว
ครีมอันนี้ก็ เอาอีดีบ่
แม่น
ใส่แต่ยี่ห้อนี่
แม่น
โฆษณาต้องเข้าแล้ว <laughs> หอมใส่มาเบิ่งด้วยกินเลยให้เบิ่งนะ
หนูเป็นคนที่เหม็นขิวน้ำหอม
คนหอมแล้วเนาะไม่ต้องใส่หยังก็ได้ดอกงามแล้วเนาะ
กล้าขึ้นมาอยู่นี่ล่ะ
ขายย่องเด้อ
อะไรตัวมึงมันปิวนี้แล้วมึงงมหา
เออ มีวิกน้ำติเนี่ยใส่วิกน้ำติ เอามาเบิ่งดูวิกปะโปรับเนี่ย เอาไปแพ้มนหน่อยมันถ้าใส่แพ้มนมาใส่คอด้วย
บ่ค่ะ
<laughs> แม่นบ่แม่
สวยใส่ดัง
อะไรแพรมน
สวยใส่ฝ่ามือ
แม่ตัวแต่ว่ามือเนาะนั่น
ใส่ฟ้าตีน
<laughs> แล้ว
ผ้าขมับ
เอาละ แล้วเอายามาเหสีมาท่าทองน้ำเด้อ
ไม่
บ่รู้จักอันนี้บ่รู้
ยามหาหิง
มาหาหญิง
กำลังสิเว้า
<laughs>
ยามมาเฮสีเว้าตามนักป้าตามเมืองบ้านอีเวอร์หลายเถอะ ยามมาเฮสีเพิ่นว่า ยามมาหาหิงซั่นดอก
ไม่เหสีไหมคะ
อืม
แม่สิเพคะ
ต้องให้สมปากมัน
เอสีไปค่ะ
สวัสดี
ต้องเว้าคือแม่เด้
ไปสิเบาได้ ไปสิเบาคือเท่าไหร่
บ่มีไผเว้าคือแม่แล้วก็บ่มีไผฟ้อนคือแม่แล้วก็บ่มีไผร้องเพลงคือแม่
แม่นเป็นหยังพอเพิ่นฟ้อนมาคือไผติ
แม่เป็นเอกลักษณ์แรง
เฮ้ย แม่นบ่
แม่นค่ะ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเบ้าอุ้ยบาทเนี่ย นี่แต่นอกกินพี่น้องอันยะเลย พี่น้องยังมาทันแล้วได้นี่ มีอย่างอีกป่ะนี่
เฝ้าหิวเด้อลูกซ้ำเพิ่นมาขาย รถไปแล้วสิไม่หิวน้ำกุนแล้วบ่ไหวเด้ เฝ้าหิวเด้อ บ่ฮู้ว่าอิหยังแนมเห็นรถ
นี่พี่น้องเบิ่งของน้องบอมนะพี่น้อง ของน้องแบมบ่น่ามีหยังดอก
ยาถอ
อ้าว คือว่าแต่พูดมาจะของมันขยะครึ่งนึงไปนะ <laughs> เปิดใจหัวพ่อใจร้าย
เว้าให้หมู่นั้นเว้าให้ของเจ้าของอยู่น่ะ เอาครีมซิงได้มาครีมซิงมาแม่ อันนี้น่ะ
นี่ครับพี่น้อง คือว่าแหละคนมันคนงามเป็นจังไดก็งามเด้ถ้า ดีนะคนมันดูดีจังไดก็ดูดีดี
บาดแม่ทับอัน
อันนี้ก็สิขอยอมรับไว้แต่โดยดีเด้อพี่ตุ้ยเด้อ
บู๊ยบ่ปฏิเสธเลยสู
เป็นคนบ่เคยปฏิเสธผู้ใดปานใดดอก
แม่ลูกหรือผูกพันหรือแม่นเสื้ออยู่ดอก ผู้ละท่าเสื้อเจ้าของนำ
มัน กำลังหาเนี่ยโคเลเสร็จออกอยู่เนี่ยเอามาให้แม่ในร้านเนี่ยบ่เสื้อสิเปียก
ผ้าเปียกไง
อันผ้าเปียกนั่น
บ่ นี่ครับพี่น้อง
มา
หมานบ่ มื้อนี้เมื่อคืนทิปเมื่อได้ เท่าไหร่
ไม่ปานใด
ไม่ปานใด
ค่ะ
20 40 60 80 120 105 200
180นี่ล่ะ
ปาดก็ได้พอได้ค่าปลาทูอยู่ตัว
ได้อยู่
นี่แหละผู้เพิ่นมาเนี่ย
สมพร ขอเซเว่นมา450
แม่อันจะบอกได้ว่านี่ลิปมันนะ น้ำมันมะพร้าวดิ
โอ้ย
ไอ้เจ้าสกัดจะมะพร้าวนะเอ้าแม่ใส่ดีเนาะแม่เนาะอันนี้
อีหยังน่ะ
อันท่าปากนะมาเบิ่งดูบอมบอม
จังบ่ว่าขี้ผึ้งเนาะ
พี่น้อง
เอาเนาะแม่สิอันนี้
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอานี่
ไปแล้วเนี่ย
อุ้ยคันสิดกผมงอกให้แม่มันก็หมดหัวแล้ว
แม่มาเนี่ย แม่มาคำสิบอกเนี่ยมีไปแทงแม่เบิดหัว ถอนผมดำอะไรเอาผมขาวไปได้บ่ แม่
ฮะ
มันมาเขาสิลงไอ้แม่เบิดหัวป่ะจ๊ะ
ลึงแล้วเขาบอกให้ซุมือ
บูลลี่แม่นะเราอ่ะ
ว่าได้บูลลี่
ทั้งทอมันคันถอนบ่ได้ก็จะถอนแม่คันเจ็บ
เจ้าของเคยมีบ่มีผมออกมีแหลมบ่
มีอยู่เด้เส้นสองเส้น
โอ้
ผู้เฒ่ามาฝากเนาะ
มึงไงพี่น้องตาแดง
เนี่ย
แต่ว่า
แม่เครื่องสำอาง
ต่าง
แม่แต่แม่บ่ได้ยอมเนาะ แม่ก็ท่านแม่สิซื้อแนวมายอม
เต็มหูเลย เต็มคลิปเลย นี่ครับพี่น้องแต่บ่แต่ไอ้บอมไหนเบิ่งดู
บ่ทันยอมเด้
พูดของเพิ่นนี่ขยะบอม
ไป
มึงเนี่ยบอม
ข้างหลังน่ะแม่
ก็ยังว่าบอกให้หมู่นั่นกระเป๋าเจ้าของ
บ่เห็นหูเลย
มึงเนี่ยโอ้โห
เป็น บ่ทันได้เมียนเนาะ
บ่มีผู้เฮ็ดให้เนาะ
มันบ่มีขยะในนี่มีแต่ของใส่เบิ่งติละนั่นนั่นนั่น
เอาไอ้ครีมเนาะ
เอาสิให้น้องยอมให้มื้อกับแม่ก็เลยบ่ยอม
อันนี้ก็ครีมอันนี้ก็แมส
เอาผู้นี้สีชมพูผู้นี้ใส่สีม่วงแป้ง
อันนี้ก็ยาเนี่ย
ยังมีอยู่ติยา
ยาบำรุงดวงจิต ยาแก้แพ้
เชียร์บำรุงดวงจิต เงือดไหลนะสู พี่น้องครับผมมาถ่ายเลยเด้อพี่น้องเด้อ
หาหน่อย
อันพี่น้องก็คิดฮอดคิดฮอดอันนี้เพิ่นทักแชทส่วนตัวมากก็มี โพดโพ่ถ่ายเต่านะจะคลิปแนวว่าถ้ามีเวลาถ่ายครับส่วนมากไปยังไงกับเพิ่นนอนอาปากใต้รถอันใต้รีสอร์ทเพิ่นนะครับบ่อยากกันถ่ายเพิ่น
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนั้นคลิปนั้นฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง <laughs> เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเอ้ยตอนใดก็ดีเบิดเบิ่งให้ได้เด้อ
เออว่าจังซั่นล่ะแม่ว่าซั่น
กราบขอร้องอย่างงามๆแล้วเบิ่งให้แหน่ให้ฮอดพันแหน่ก็ได้
เออเว้าอีก
<laughs> ข่อยอยากได้คนติดตามจัก30,000นี่
ตอนนี้มันว่า
ยอดเบิ่งมักหลายบางทีคนซับฮอดแสนคนเบิ่งมัน700ก็มี ก็ดีอยู่ ก็มันดีบ่สุดนะครับพี่น้อง
ว่านคนดูรักร้อยรักพันของแม่
<laughs> จนได้กราบขอเอาน่ะ อ่ะเบิ่งบ่เบิ่งก็แล้วแต่ซุมเจ้าดอกพิจารณาจักรยานเอา <laughs> เจ้า
มาทายคือเก่า
เออทายคือเก่า คิวนี่ กันเองบ่เนี่ย อันนี้คือจะมาทันกันบ่เนี่ย บ่ที่ลงแล้ว
บ่บ่ได้กัน
อ๋อคิวดกกะลีสู
กันออกน้อยๆแล้วก็เขียนบ่รู้เรื่องแล้วก็บ่ทันได้กันจักเทื่อเพราะว่าค่ะ
บ่ เขียนบ่เรื่องคือหยังหมายความว่าไงเขียนบ่รู้เรื่อง
มันใหญ่แล้วมันก็เขียนบ่รู้เรื่องมันก็เขียนออกไปเรื่อยๆบ่ทันได้เวลากันเพราะว่าคันมื้อใดบ่มีอารมณ์ก็สิบ่กันเดี๋ยวมันสิ่เข
แม ว่าเนี่ย ต้องโอ้ต้องใส่อารมณ์ต้องมีอารมณ์อีกเดีย
แม่นค่ะเดี๋ยวมันสิไขว้เข
ก็แบ่งให้แม่นะจักหน่อยก็ได้นะ
ตะกี้แม่ดกก็ของเขาอีก
ว้ายตายแล้ว
เพิ่นมักจั่งซั้นเพิ่นก็ลกออกหมด
<laughs>
เศร้าทายแน่นี้แน่ขอ
ไปซะดอกเอาพี่น้องครับ
สั่งความเล่าสารในครอบครัว
บ๊ายบาย
เขา
เอามาโทษเขาอีกบาทนี่
เออ
พี่น้อง แม่เพิ่นไล่เลยพี่น้องเอ้ยไปกันดอก
ว่าแม่ลูกเบ้าให้แม่อยู่นี่
แม่เพิ่นไล่แล้วล่ะ
ไรตัวเนาะ
แต่
ไปลง8 นาทียัง
ฮัก12
ทายไปยังหลายแถว
โอ้ย
ยอดวิวสา500
เออกระสร้างมันต่อเท่าไหร่กันตัวย่องคอยเลยนะ500นั่น <laughs> พี่น้องไปครับเพิ่นไล่เลยพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับพบกันที่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ งานวัดตะเลียนขางทงหน้ามั้งครับเบิ่งซ่องบุรีรัมย์ <laughs> ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่ามาแนมเด้อเขียน